โปรโมชั่นที่ทุกคนชื่นชอบมาอีกแล้วนะคะ กับผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เจ็ด เดือน บัตรในเครือกรุงศรีค่ะ มีเงื่อนไขอะไรบ้างคะกิ๊ก
ค่ะ ก็จะต้องเป็นเบี้ยประกันปีแรกนะคะ แล้วก็เป็นรายปีเท่านั้นค่ะ เบี้ยประกันขั้นต่ำ สามพันห้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็จะต้องเป็นบัตรในเครือกรุงศรีเท่านั้นนะคะ
ค่ะ กรมธรรม์ประกันอุบัติเหตุกับกรมธรรม์ Unit Link ไม่ได้เข้าร่วมนะคะ
ค่ะ
ค่อนข้างคุ้นเคยกันดีนะคะ กับวิธีการทำรายการ แต่ว่าขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะมี
ค่ะ
สี่ step สำคัญนะคะ ในการเข้าร่วมโครงการนี้ หนึ่ง ต้องเลือกเข้าร่วมโครงการผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค่ะ สองค่ะ จะต้องสมัครหักบัตรเครดิตอัตโนมัติต่อเนื่องนะคะ
สาม นะคะ ต้องเก็บเบี้ยประกันในหัวข้อบัตรเครดิตออนไลน์นะคะ แล้วก็เลือกแบบผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ
สี่ค่ะ อย่าลืมกด back to merchant นะคะ
ไม่งั้น อี ที อาร์ ไม่ออกนะคะ
ไม่ออกค่ะใช่ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันเลยค่ะ
เมนูใบเสนอขายใน iPos Plus ค่ะ เลื่อนลงมาล่างสุดนะคะ และติ๊กเข้าร่วมโครงการ เลือกแบ่งจ่ายปีแรก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน เจ็ด เดือนค่ะ โครงการนี้ลูกค้าจะต้องสมัครหักบัตรเครดิตอัตโนมัติต่อเนื่องด้วยนะคะ จะมี pop-up แจ้งเตือนขึ้นมาให้ค่ะ กรอกเลือกแบบประกันตามปกติค่ะ ขั้นตอนการสร้างใบเสนอขายจะมี pop-up แจ้งเตือนให้สมัคร Auto Pay อีกครั้งนะคะ กดตกลงค่ะ เมนูการชำระเงิน ระบบจะล็อกชำระโดยแบบฟอร์มหักบัตรเครดิตอัตโนมัติ งวดแรกและต่อเนื่องให้เลยนะคะ ไม่สามารถคลิกออกได้ค่ะ แล้วกรอกรายละเอียดบัตรเครดิตของลูกค้า เพื่อตัดเบี้ยปีต่ออายุค่ะ วิธีการชำระเงินวิธีที่หนึ่งค่ะ เมื่อได้เลขที่กรมธรรม์มาแล้ว กดตกลงค่ะ การชำระเงินจะอยู่ทางด้านบนนะคะ คลิกชำระเงินค่ะ และเลือกชำระด้วยบัตรเครดิตออนไลน์ วิธีการสังเกตถ้าทำรายการมาถูกต้องนะคะ จะมีเมนูเลือกรูปแบบการชำระเงินขึ้นมา และเลือกผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เจ็ด เดือน ด้วยบัตรเครดิตกรุงศรีหรือ First Choice ค่ะ วิธีการชำระเงินวิธีที่สองค่ะ เลือกข้อมูลลูกค้า และเลือกข้อมูลลูกค้าเดิมค่ะ จะเสิร์ชชื่อนามสกุลของลูกค้าหรือกดแว่นขยายทางด้านบนก็ได้นะคะ เลือกลูกค้าที่เราจะทำรายการ เลื่อนลงมาล่างสุดค่ะ เมนูการชำระเงินจะอยู่ที่เมนูนำส่งใบคำขอ เลือกกรมธรรม์ที่เราสร้างไว้นะคะ และกดชำระเงินค่ะ เลือกชำระด้วยบัตรเครดิตออนไลน์ วิธีการสังเกตเหมือนเดิมนะคะ ถ้าทำรายการมาถูกต้อง จะมีเมนูเลือกรูปแบบการชำระเงินขึ้นมาให้ และเลือกผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เจ็ด เดือนด้วยบัตรเครดิตกรุงศรีหรือ First Choice ค่ะ ข้อควรระวังนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ห้ามเลือกแบบเต็มจำนวนเข้ามานะคะ และไม่สามารถส่งต่อลิงก์ชำระบัตรเครดิตให้ลูกค้าได้นะคะ กดยืนยันค่ะ และตรวจสอบรายละเอียด และกดชำระเงินค่ะ กรอกรายละเอียดบัตรเครดิตธนาคารกรุงศรี สังเกตนะคะว่าเราจะทำรายการในหน้าจอของธนาคารกรุงศรีค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายกด back to merchant เพื่อออก อี ที อาร์ ค่ะ เท่านี้ก็ทำรายการผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เจ็ด เดือนเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะ เดี๋ยวเราสองคนจะมาย้ำนะคะ สิ่งที่พี่ๆตัวแทนนะคะควรทราบนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คืออย่าลืมนะต้องเลือกเข้าร่วมโครงการนะคะ ที่ใบเสนอขายนะคะ ถ้าไม่ทำอันนี้ยังไงก็ทำผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่ได้แน่นอนค่ะ
ค่ะ แล้วก็การชำระเงินนะคะ จะต้องไปชำระที่เมนูลูกค้าเดิมเท่านั้นนะคะ ในเมนูระหว่างพิจารณากับแอป iMo Smart นะคะ จะไม่มีเลือกให้ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เจ็ด เดือนนะคะ
ค่ะ แล้วก็ถ้าสมมติทำรายการมั่นใจเลยนะคะ ว่าทำรายการมาถูกต้องแล้ว แล้วก็ไปที่เมนูชำระเงินแต่ว่าหาหัวข้อผ่อน
อืม ค่ะ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่เจอนะคะ อย่าเก็บเบี้ยเต็มเข้ามานะคะ หมายถึงแบบไปเลือกหัวข้อชำระเต็มจำนวนเข้ามาแบบนี้
อืม
ถ้าเลือกเข้ามาแล้วนะคะ
ค่ะ
เราไม่สามารถไปทำผ่อนให้แก้ไขได้นะคะ เราแก้ไขอะไรให้ไม่ได้เลย
ค่ะ
ดังนั้นต้องชำระแบบผ่อนตั้งแต่หน้าบ้านเข้ามาเลยนะคะ ถ้าตรงนี้หาไม่เจอยังไง ลองกลับไปดูก่อนว่าขั้นตอนการส่งแอปเนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะคะ
อืม ค่ะ แล้วก็ส่งแอปนะคะ ก่อนวันที่ สิบหก นะคะ
อืม
เอ่อ แล้วจะมาเข้าร่วมโครงการผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เจ็ด เดือนเนี่ย ไม่ได้นะคะ จะต้องเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบหก เป็นต้นไปนะคะ
ค่ะ และถ้ามีอะไรนะคะที่รู้สึกสงสัยและต้องการตรวจสอบนะคะ แนะนำให้ติดต่อผ่านพวกเราผ่านช่องทาง วัน คิว อาร์ นะคะ โดยที่ไปที่ iMo Smart นะคะ แล้วก็พิมพ์ วัน คิว อาร์ โอ เอ็น อี คิว อาร์ ติดกันได้เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เลือกถึงแผนกรับเบี้ยประกันนะคะเราก็จะตอบกลับให้ทางอีเมลอย่างเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยค่ะ
แผนกเบี้ยใช่ ค่ะ
นี้วันนี้ไปก่อนนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ